คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนที่ดูไม่ได้เก่งกว่าเรา ไม่ได้ฉลาดกว่าเรา แต่เขากลับประสบความสำเร็จไปไกลกว่ามาก ในขณะที่หลายๆ คนยังติดอยู่ที่เดิม ความลับมันไม่ใช่เรื่องพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องวินัย โดยเฉพาะกิจวัตรยามเช้าที่คนส่วนใหญ่ชอบมองข้ามไป และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ความก้าวหน้าของชีวิตเขาเร็วกว่าเราเป็น สิบ เท่า จริงๆ แล้วช่วงเช้าเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเกมชีวิตประจำวัน ถ้าเราเริ่มต้นดี วันทั้งวันก็มักจะไปได้สวย แต่ถ้าเช้าเราพัง วันนั้นก็มักจะเละไปหมด คุณเองก็คงเคยเป็นใช่ไหมครับ ตื่นสายลุกจากที่นอนแบบเซ็งๆ แล้ววันนั้นก็แทบไม่มีพลังเลย วันนี้ผมเลยอยากมาแชร์ สิบสอง กิจวัตรยามเช้า ที่ถ้าคุณทำได้บ่อยๆ มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องรอพรสวรรค์ แต่แค่มีวินัย หนึ่ง. ตื่นนอนแล้วลุกทันที หลายคนพลาดตรงนี้เลยครับ กดเลื่อนปลุก กด snooze ไปเรื่อยๆ บอกว่าอีก ห้า นาที แต่สุดท้ายกลายเป็นครึ่งชั่วโมง มันเหมือนการบอกตัวเองว่าเรายังไม่พร้อมจะสู้ตั้งแต่เริ่มต้น แต่คนที่ลุกทันที เขาชนะตั้งแต่วินาทีแรกที่ตื่น สอง. ดื่มน้ำแก้วแรกของวัน ฟังดูเล็กน้อยมาก แต่ร่างกายเราขาดน้ำมาหลายชั่วโมงตอนนอน การดื่มน้ำจะปลุกสมอง ระบบเลือด และทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นทันที แค่เรื่องเล็กๆ แบบนี้ แต่มีผลกับพลังงานทั้งวัน สาม. ออกกำลังกายเบาๆ ไม่ต้องวิ่งมาราธอน ไม่ต้องยกเวทหนักๆ เอาแค่ สิบถึงสิบห้า นาที ให้ร่างกายได้ขยับ ได้เหงื่อบ้าง แค่นี้ฮอร์โมนความสุขก็หลั่งแล้ว คุณจะรู้สึกพร้อมสู้ทั้งวัน สี่. การกำหนดเป้าหมายประจำวัน ก่อนจะเริ่มงาน ลองหยิบสมุดมาจดครับว่า วันนี้คุณต้องทำอะไร สาม อย่างสำคัญที่สุด พอเรามีภาพชัดๆ เราจะไม่เสียเวลาไปกับเรื่องเล็กน้อย ห้า. ฟังเสียงภายในตัวเอง บางทีแค่เงียบลงสัก ห้า นาที หลับตา หายใจลึกๆ ฟังหัวใจ เราจะเห็นชัดเลยว่าสิ่งไหนคือสิ่งสำคัญจริง ๆสำหรับวันนี้ ไม่ใช่แค่ไหลไปตามกระแส หก. เริ่มทำสิ่งสำคัญทันที อย่ารอครับ เพราะพลังงานของเราช่วงเช้ามันสูงที่สุด งานที่ยากที่สุดควรทำให้เสร็จตั้งแต่เช้า เพราะถ้าปล่อยไปถึงบ่าย แรงใจมันจะหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว เจ็ด. หาความรู้เล็กๆ ทุกเช้า อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือดูคลิปสั้นๆ ที่ให้สาระ สมองของเราจะเหมือนถูกเติมเชื้อไฟทุกวัน ไม่ต้องเยอะครับ แค่วันละนิด แต่สะสมไปเป็นปี ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบคาดไม่ถึง แปด. แสดงความขอบคุณ บางคนตื่นมาแล้วบ่นว่าเหนื่อย บ่นว่ายุ่ง แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมคิด เขียนลงไปสัก สาม อย่างที่เรารู้สึกขอบคุณในชีวิต มันจะเปลี่ยนพลังงานของวันนั้นเลย จากลบเป็นบวก เก้า. ดูแลร่างกายตัวเอง เช่น แปรงฟัน ล้างหน้า อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย ต่อให้ทำงานอยู่บ้านก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องแฟชั่น แต่เป็นเรื่องความรู้สึกว่าเราพร้อมลุยวันใหม่จริง ๆ สิบ. หลีกเลี่ยงพลังงานลบ อย่าเพิ่งเปิดโซเชียลแล้วไปเจอข่าวดราม่าแต่เช้า เพราะมันเหมือนคุณยกก้อนหินใส่หลังตัวเองก่อนออกจากบ้านเลย กรองสิ่งที่เข้ามาในสมองตั้งแต่เช้าไว้ก่อน สิบเอ็ด. ย้ำเตือนตัวเองว่าเราควบคุมชีวิตได้ พูดกับตัวเองครับว่าวันนี้ฉันจะเป็นคนเลือก ไม่ใช่แค่โดนสถานการณ์ลากไป เรามีสิทธิ์เลือกทัศนคติ เลือกการตอบสนอง และเลือกทิศทางชีวิตของเรา สิบสอง หยุดพูดว่าเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่เริ่มคำพูดมันทรงพลังครับ ถ้าเราพูดว่าเหนื่อย สมองเราจะเชื่อทันที แต่ถ้าเปลี่ยนคำพูดเป็นฉันพร้อมแล้ว แค่คำนี้ก็เปลี่ยนทั้งโหมดพลังงานได้เลย นี่คือ สิบสอง กิจวัตรง่ายๆ แต่ถ้าคุณทำซ้ำๆทุกวัน มันจะเปลี่ยนแปลงคุณได้จริง ๆ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของความเก่ง แต่เป็นเรื่องของการไม่ยอมแพ้ต่อความขี้เกียจและลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่ละเลย แต่คุณรู้ไหมครับ การจะเปลี่ยนชีวิตมันไม่ใช่แค่รู้ สิบสอง กิจวัตรพวกนี้นะ มันอยู่ที่ว่าเราจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่า เพราะตอนเริ่มใหม่ๆ ทุกอย่างมันตื่นเต้นสนุก แต่ผ่านไปสัก เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ความขี้เกียจมันจะเริ่มมากระซิบข้างหูเลยว่า เอาไว้ก่อนเถอะ วันนี้พักสักวันก็ได้ และนั่นแหละที่ทำให้คนส่วนใหญ่หยุดอยู่ที่เดิม ลองคิดดูครับ การตื่นเช้าแล้วลุกทันที มันเหมือนเราชนะสมองตัวเองตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดีด้วยซ้ำ แล้วถ้าเราชนะได้วันละนิดๆแบบนี้ สะสมไป หนึ่ง เดือน คุณจะเริ่มเห็นความต่าง และถ้าเกิน สาม เดือน คุณจะเป็นคนละคนเลยจริง ๆ บางคนอาจคิดว่า โอ้โห จะให้ทำครบทั้ง สิบสอง อย่างทุกเช้าเลยเหรอ มันเยอะไปป่ะ จริง ๆ ไม่ต้องครับ คุณเลือกสัก สามถึงสี่ อย่างที่เหมาะกับคุณก่อนก็พอ เช่น บางคนบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย ก็เริ่มจากแค่ยืดตัว ห้า นาที หรือลุกมาจากเตียงก่อนออกไปทำงานก็ยังดี ที่สำคัญคือคุณต้องทำให้มันง่ายพอ จนคุณไม่อาจมีข้ออ้างได้ อย่างผมเองก็เคยเริ่มจากดื่มน้ำอย่างเดียว แล้วค่อยๆเพิ่มเป็นจดเป้าหมาย พอทำได้นานๆ มันจะกลายเป็นอัตโนมัติ แล้วผมบอกเลยนะครับ กิจวัตรตอนเช้ามันเหมือนกับการเซตระบบปฏิบัติการของเรา ถ้าเซตดี วันนั้นเราจะโฟกัสได้มากขึ้น อารมณ์ดีขึ้น และตัดสินใจได้ชัดเจนขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณเคยมีวันที่ตื่นมาแล้วอารมณ์ดีทั้งวันไหมครับ นั่นแหละ เพราะตอนเช้าเรามีพลังงานที่ถูกเซตมาแล้วดี แต่ถ้าวันไหนตื่นสายหงุดหงิด รีบวิ่งออกไปทำงาน คุณจะหงุดหงิดทั้งวันจริงไหมครับ อีกอย่างที่ผมอยากเล่าคือเรื่องการหาความรู้ตอนเช้า บางคนคิดว่าการเรียนรู้มันต้องใช้เวลานานๆ แต่จริงๆ ไม่ใช่เลย สมมุติคุณใช้เวลา สิบ นาทีทุกเช้าอ่านหนังสือ หรือฟังพอดแคสต์ที่มีประโยชน์ แค่วันละนิดเดียวเอง แต่ลองคิดดูครับว่า ปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วัน เท่ากับว่าคุณได้อ่านหนังสือเป็นพันๆหน้า หรือฟังคอนเทนต์นับร้อยชั่วโมงแล้วนะ นี่คือพลังของความต่อเนื่องที่หลายๆ คนมองข้ามไป แล้วที่ผมชอบมากๆ อีกข้อคือ การแสดงความขอบคุณ มันฟังดูเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์มันโคตรใหญ่เลยครับ เพราะเวลาเราขอบคุณ เราจะมองเห็นสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้วในชีวิต แทนที่จะเอาแต่โฟกัสในสิ่งที่ยังไม่มี ยกตัวอย่างง่ายๆเลย แทนที่จะตื่นมาแล้วบ่นว่า โอ้ยทำไมต้องทำงานอีกแล้ว ลองเปลี่ยนเป็น เฮ้ย โชคดีจังเลยนะที่ยังมีงานทำ มีรายได้เลี้ยงตัวเอง ความรู้สึกมันต่างกันมาก แล้วสิ่งดีๆ จะเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายที่อยากฝากไว้คือ ความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องของการทำครั้งใหญ่ๆ แค่ครั้งสองครั้ง แต่มันคือการทำเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน กิจวัตรยามเช้าเหมือนการวางอิฐก้อนเล็กๆ ให้บ้านชีวิตเรามั่นคงขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจจะยังไม่เห็นผลในหนึ่งอาทิตย์ แต่ถ้าหนึ่งปีผ่านไป คุณจะหันกลับมามองแล้วบอกตัวเองว่า เออ ฉันมาไกลขนาดนี้ได้ยังไงวะ นั่นแหละครับ คือพลังที่แท้จริงของกิจวัตรตอนเช้า
ผมอยากให้คุณลองจินตนาการตามนะครับ สมมุติว่าทุกเช้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วชนะตัวเองได้หนึ่งอย่าง เช่น ลุกจากเตียงทันที หรือไม่ก็กดน้ำดื่มหนึ่งแก้วทันที นั่นเหมือนคุณสะสมเหรียญชัยชนะเล็กๆ วันละเหรียญ แล้ววันหนึ่งคุณจะหันกลับมามองว่า โห ฉันมีเหรียญเต็มกล่องแล้ว มันคือกำลังใจที่มหาศาลจริง ๆ ตรงกันข้าม ถ้าเราตื่นมาแล้วแพ้ตั้งแต่แรก กดเลื่อนปลุกสามรอบ ไม่ลุก ไม่ทำอะไรเลย วันนั้นทั้งวันจะเหมือนเราแบกความรู้สึกผิดติดตัวไปด้วย ใช่ไหมครับ มันต่างกันจริง ๆ และที่ผมบอกให้เลือกเริ่มจากไม่กี่ข้อ นี่สำคัญมากนะครับ เพราะถ้าเราจะทำทีเดียว สิบสอง ข้อ มันโหดเกินไป เราอาจจะตะบะแตกแล้วเลิกเลย แต่ถ้าคุณเริ่มแค่ สาม ข้อ เช่น ตื่นแล้วลุกทันที ดื่มน้ำ เขียนเป้าหมาย สาม อย่างนี้ทำได้ต่อเนื่องทุกวัน ผมรับประกันเลยว่าชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิม แล้วค่อยๆ ขยายเพิ่มทีละอย่าง เหมือนเก็บเลเวลตัวละครในเกม พอเวลาผ่านไป คุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว และจำไว้นะครับว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดที่ว่าคุณเก่งแค่ไหน หรือฉลาดแค่ไหน แต่มันวัดจากวินัยในการทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำต่างหาก คนทั่วไปมักจะยอมแพ้ให้ความขี้เกียจ แต่ถ้าคุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนตอนเช้าได้ คุณก็นำคนอื่นไปแล้วครึ่งหนึ่งของสนามแข่งชีวิต ผมอยากฝากไว้เลยว่า ทุกเช้าเป็นเหมือนจุดเริ่มใหม่ คุณอาจจะล้มเหลวเมื่อวาน คุณอาจจะพลาด คุณอาจจะไม่ได้ทำสำเร็จ แต่พอตื่นเช้าวันใหม่ มันคือการรีเซ็ตโอกาสใหม่ทุกครั้ง อยู่ที่คุณจะคว้าโอกาสนั้นหรือเปล่า นี่แหละครับ คือ สิบสอง กิจวัตรยามเช้าที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้จริง ๆ ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้แหละ ที่จะค่อยๆ ปั้นเราให้เป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเอง และอย่าลืมนะครับ ความสำเร็จมันไม่ใช่การวิ่งเร็วที่สุด แต่คือการเดินไปข้างหน้าแบบไม่หยุดต่างหาก ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง Many Story ไว้ด้วยนะครับ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณได้แรงบันดาลใจ และเปลี่ยนชีวิตไปทีละนิด เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ